สามโลครับผม ประมาณสองโลเก้า โดนเฉย ดูหัวมันนี่ถูกทีได้ไหมเนี่ย อ้าว สวัสดีครับผมอยู่กับต้อมนะครับ ต้อมจะพาไปนะ วันนี้ก็จะพามาซ้ำหมายเดิมครับผม มาครั้งที่สามแล้วหมายเดิมนะ ช่วงนี้ก็จะมาครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม เพราะว่าคิดว่าน่าจะใกล้จะหมดแล้วแหละ เพราะออกไปเกือบยี่สิบตัวละ วันนี้ก็เลยจะมาเช็คดูว่าเฮ้ยมันยังมีอยู่ไหมนะ ก็ เว้นได้สักสาม สามวันมั้ง แล้วก็จะมาอีก ก็จากที่มาตอนนี้กินข้าวไปเมื่อกี้ก็เห็นไล่กัดลูกปลาเต็มรอบนี้น่าจะมีอีกเยอะเลย แต่ปัญหาที่เจอตอนนี้ปวดปวดท้องฮะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ปลาก็ขึ้นหน้าตีมาก แสงก็กำลังมา หกโมงกว่าละ ยังไม่สว่างเลย วันนี้มีทีท่าว่าจะโคตรร้อนนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันนะ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำหมดไม่ไหวแล้วปวดขี้ โอเคครับ หลังจากที่เข้าห้องน้ำมาเรียบร้อย ตอนนี้สบายท้องนะครับผม ก็ เริ่มลุยกันเลยครับ มันกัดลูกปลากันเต็มเลยตอนนี้ตุบตับตุบตับ ผมว่าวันนี้ถ้าแห้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ เล็กใหญ่นับหนึ่งขาดหลุดนับสองไปเลยแล้วกันครับวันนี้ นี่ล็อกตะกั่วด้วย ลองตกแบบล็อกตะกั่วดู ผมไม่เคยตกล็อกตะกั่วเลยนะ โอเค ไปลุย โอเค เบรกนี่จะดูว่าเซตดีหรือยังต้องดูตอนปลากินฮะ ขั้นแรกเราก็เซตแบบคร่าวๆไปก่อน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเหมือนเดิม กดให้กันด้วย วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะฮะ ร้านไม่ได้หยุดนะ แต่ผมมาเช้าหน่อย เดี๋ยวก็กลับไปเปิดร้านนะครับ มาดูกันนะครับ ตกแบบล็อกตะกั่วครั้งแรกของผม มันจะเป็นยังไง เอ๊ะ ทำไมมันติดกิ่งไม้ดีจังล่ะ การตกในวันนี้ก็จะเป็นตกแบบล็อกตะกั่วนะ ไม่ถนัดเลยฮะ เหมือนมันไม่ผิวเลยอะตอนเนี้ย แต่ก็ต้องลองครับ เพราะเขาบอกว่าหมายลุกๆอะล็อกตะกั่วจะดี เพราะไม่งั้นเวลาปลากัดแล้วมันลากไปตะกั่วมันจะไม่วิ่ง พอตะกั่วไม่วิ่งปุ๊บ มันไปสะดุดปากปลาครับผม ทำให้มันคาย แต่เหยื่อมันไม่พิ้วเท่าไหร่นัก อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ลงปุ๊บหวดเลยอ่ะ ตัวแรกแหกหมาเก็บไว้ก่อน เขาแล้วแม่งปล่อยตั้งแต่ตัวแรกเลย ไม่เหลือแต่ตัวเท่านี้แล้วมันเนี่ย เอาไว้ตัวนี้ งั้นก็ กลับไปสไตล์ตัวเองครับไม่ล็อกตะกั่วแล้ว ล็อกตะกั่วแล้วไม่ได้แดกเลยอะ อุตส่าห์เปิดตำราดูนะเนี่ย ว่าเออล็อกตะกั่วนะหมายล็อกๆพอล็อกแล้วเป็นไง มันล็อกก็ไม่ ยังไงวะ มันเหมือนปลากัดแม่งระแวงเลยอะมันไม่ใช่กัดระแวงกัดไม่อยู่บอกไม่ถูกอ่ะกัดแล้วตะกั่วฟาดใส่ปากมันมั้งมันเลยคาย มันปกติกระตุกมันมันกัดแล้วมันจะกระตุกใช่ไหมแล้วมันก็ลากอันเนี้ย กัดปุ๊บแล้วแม่งก็กระชากแบบเหมือนสะบัดเหยื่อทิ้งอ่ะ เอออารมณ์แบบประมาณนั้นอ่ะ มา กลับมาสไตล์เดิม เดี๋ยวทีนี้ไม่ได้อีกกูจะตัดช็อคทิ้งละจะเป็นสายเพียวๆเลย ดูดิมันจะโทษอะไรอีก ปลาแต่ละที่มันก็กินไม่เหมือนกันนะเนาะ นี่ก็ลื่นไหลอย่างสายลมฮะตะกั่ว มาดูกัน ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนแปลง นี่ตัวน้อยๆ แล้วใครมันมาใส่ไข่ไว้วะเนี่ย อืม โอ้ ไซส์สวยกำลังมา ไม่ใช่ไซส์สวยไซส์มาตรฐาน เมื่อเช้าใช้คอนเซปต์อันนี้ไงเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ไม่ได้เลย <laughs> เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ ตอนเย็นเปลี่ยนละเหยื่อเล็กปลาเล็กดีกว่า
เมื่อเช้าใช้อะไรพี่
มีแต่ตัวน้อยๆวะ โอ้เมื่อเช้าไม่ได้เก็บถุงมือ ดีนะไม่หลุด มีแต่ตัวแค่นี้วะ สามแต้มแล้วคุณผู้ชม ปล่อยนะ